สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาแนะนำเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2525 นะครับ เหรียญ5 บาทพ.ศ. 2525 จะมีการผลิตออกมาอยู่2บล็อกนะครับและบล็อกปกติกับบล็อกหายากนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปของพญาครุฑนะครับพ.ศ. 2525 นะครับ5 บาทนะครับ ประเทศไทยนะครับโดยใต้ คำว่าบาทนะครับจะมีตรา นกวายุภักษ์นะครับจะภายใต้ตรานี้นะครับก็จะมีเลขนะครับ ย่อของปีพ.ศ.ในการผลิตนะครับ อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านขอบก็จะเป็นขอบ แบบนี้เลยนะครับ โดยจะมีการผลิตอยู่2บล็อกนะครับบล็อกหายากแล้วก็บล็อกที่เป็นแบบธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่ผมนำมาแนะนำนะครับก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ เป็น บล็อกธรรมดา ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ บล็อกหายากนะครับ จะเป็นเหรียญหายากอันดับหนึ่งเลยนะครับบล็อกหายากเนี่ยครับจะเป็นด้านหน้านะครับจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ โดยการสังเกตนะครับก็จะดูตรงตัวดอเด็กนะครับ จะมีตัวหนังสือที่ บางกว่านะครับแล้วก็ ตรงผมนะครับกับตรงเสื้อนะครับก็จะมีระยะห่าง กว่าปกติครับกับบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับแล้วก็ตรงแว่นตานะครับ แล้วก็ เหรียญบล็อกหายากเนี่ยนะครับก็จะมีราคาสูงถึงหลักแสน ราคาก็จะประมาณแสนถึง500,000นะครับแล้วแต่เขาจะตกลงซื้อขายกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบล็อกที่ผมนำมาแนะนำนะครับที่ผมมีนะครับก็จะเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับ สังเกตได้จากตัวดอเด็กนะครับก็จะต่างกันจากเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ เหรียญ5 บาทปี 2525 นะครับจะมีการผลิตนะครับ หลายพ.ศ.ด้วยกันนะครับพ.ศ. 25 นะครับ26 27 28 แล้วก็ 29 นะครับโดยโค้ดนะครับจะอยู่ด้านล่างตัวอักษรคำว่า1 บาทนะครับโดยปี 2525 โค้ด 25 นะครับก็คือผลิตในปี 25 นะครับก็จะมีจำนวนการผลิตประมาณ 500,000 เหรียญนะครับแล้วก็ปี 26 นะครับอยู่ที่ประมาณ 100,000 เหรียญนะครับแล้วก็ ปี 27 นะครับอยู่ที่ 700,000 เหรียญ แล้วก็ปี28นะครับอยู่ที่ประมาณ17ล้านเหรียญนะครับปี28นี่ถือว่าผลิตมากนะครับ แล้วก็ปี29นะครับปีสุดท้ายนะครับก็จะผลิตอยู่ที่ประมาณ7ล้านเหรียญนะครับ ถือว่ารวมทั้งหมดนะครับปี ของเหรียญ5บาท2525นะครับจะมีการผลิตที่เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามีการผลิตตั้งแต่2ปีพ.ศ. 2525 จนถึงพ.ศ. 2529 นะครับ แล้วก็จะมีราคาซื้อขายนะครับที่ต่างกันไปนะครับราคาซื้อขายก็จะอิงตามโค้ด ของเหรียญด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่น เหรียญนี้นะครับ ราคาเหรียญครุฑพ.ศ. 2525 นะครับโค้ดปี25นะครับสภาพใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเว็บนี้ซื้อขายอยู่ที่650 บาทนะครับ ราคาแต่ละโค้ดจะไม่เท่ากันนะครับแต่ละเว็บก็ซื้อต่างกันนะครับ อย่างเช่นเว็บนี้นะครับโค้ดปี27นะครับสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคา750 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโค้ดปี28นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคา เว็บนี้อยู่ที่220นะครับ อีกหนึ่งเว็บนะครับก็ เป็นปี2525นะครับรหัสโค้ด28นะครับ เว็บนี้ซื้อขายอยู่ที่310 บาท แล้วก็ปี โค้ดพ.ศ. 2525นะครับโค้ดปี29นะครับ ราคาตัวไม่ผ่านใช้งาน UNC นะครับ ก็ เว็บนี้ซื้อขายเริ่มต้นอยู่ที่280 บาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเว็บนะครับ ซื้อขายเหรียญ5บาทตราครุฑพ.ศ. 2525โค้ด29นะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เว็บนี้ซื้อขายที่500 บาทนะครับสรุปแล้วนะครับราคาเหรียญ บล็อกธรรมดานะครับ UNC นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับไม่เกิน500 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับก็มีราคาซื้อขายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับอย่างเว็บนี้ก็มีการขายเหรียญพ.ศ. 2525เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ120 บาท เหรียญ5 พ.ศ. 2525 ส่วนใหญ่นะครับเหรียญผ่านใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นๆประมาณนี้เลยครับ แต่มีบางเว็บนะครับ นำเหรียญพ.ศ. 2525 มาขายกันในราคา320 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่เป็น โค้ด ปี25นะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2525 นะครับเหรียญตราครุฑนะครับ เป็นเหรียญที่แนะนำให้เก็บสะสมนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนะครับหาตามท้องตลาด ได้ยากแล้วนะครับหรือจะ เก็บนะครับเป็นสะสมเป็นสิริมงคลหรือเป็นสมบัติใน ให้เราได้นะครับ แนะนำให้เก็บสะสมก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอตัวเหรียญที่ เป็นบล็อกหายากนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ